If you go down this road, you can't go back.
Some of my clients.
Police.
Police can't protect you.
So who is he?
The accountant. Not quite.
สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวเรื่อง อัจฉริยะคนบัญชีเพชฌฆาต สงสัยที่เมืองก็อตแธมซิตี้นะครับ เหตุการณ์คงจะสงบสุขนะครับ ไม่มีวายร้าย พี่แบ็กแมนของเราก็เลยต้องมารับจ็อบเสริมนะครับ โดยการเป็นนักบัญชีนะครับ และแล้วทำไปทำมาสงสัยแกเครียดกับพวกตัวเลขนะครับ ก็เลยถือโอกาสนี้ชำระแค้น ก่อนอื่นเลยนะครับ จะขอพูดถึงความรู้สึกหลังจากชมภาพยนตร์นะครับ ต้องบอกเลยว่าพี่เบนเอฟเฟกของเรานะครับ เรื่องนี้นะครับแกแสดงเป็นทั้งนักบัญชีแล้วก็นักฆ่าและก็เพชฌฆาตในตัวนะครับ ปกตินะครับหนังแนวนี้ถ้าเอาจริงๆที่แสดงได้ดีในความคิดส่วนตัวของผมนะครับ ก็จะเป็นพวกทอมครูซแสดงไม่งั้นก็จะเป็นเจสันบอร์นนะครับ แล้วก็เป็น ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้ต้องบอกว่าสูสีกับทุกเรื่องที่ผมกล่าวมาทั้งหมดเลยนะครับ เราก็จะจินตนาการออกถึงความบู๊ความมันในระห่ำในรูปแบบหนังสืบสวนแอคชั่นนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ถึงแม้พระเอกของเราจะไม่ใช่สายลับ จะไม่ใช่นักสืบ จะไม่ใช่หน่วยรบพิเศษ แต่แกเป็นแค่นักบัญชี แต่ฝีมือนะครับ ต้องบอกเลยว่าโคตรเทพก็ว่าได้นะครับ ยิงทีนึงนี่ นึกว่าจอห์นวิกเข้าสิงเลยนะครับ headshot headshot ต้องบอกเลยว่าดูเรื่องนี้จบนี่รู้สึกกลัวนักคณิตศาสตร์ทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้เห็นใครนี่ เพราะว่าพวกคณิตเนี่ยนะผมพูดตรงๆเลย ถ้า
You like puzzles?
พวกท่านผู้ชมได้รู้จักนะครับ พวกเขาจะมีปฏิกิริยาแบบว่า ไม่ค่อยจะปกติเหมือนคนทั่วไปเท่าไหร่นะ
Take a
ไม่เชื่อนะครับ ฟังคลิปนี้จบนะครับ ลองไปสังเกตท่านนะครับ ท่านอาจจะมีเพื่อนที่เป็นนักคณิต หรือว่าคนรู้จักที่เป็นนักคณิตศาสตร์นะครับ ลองสังเกตพฤติกรรมเขานะครับ เขาจะแปลกไปจากคนปกตินะครับ หรือเปล่านะครับ อาจจะเข้าข่ายอยู่ก็เป็นได้ต่อไปนะครับผมจะพูดถึงข้อดีของภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ต้องบอกว่าฉากบู๊นะครับ ฉากบู๊เรื่องนี้ทำได้แบบว่าโคตร Amazing เลยที่แบบว่านักอัจฉริยภาพนะครับ ด้านคณิตศาสตร์มาเป็นมือสังหารเนี่ยแบบท่านผู้ชมลองคิดดูดีแบบเหมือนกับคำนวณไว้แล้วแรงวิถีแรงลม แรงถ่วง แรงเสียดทานอะไรหรือเปล่าแบบยิงทีเปี้ยงเปี้ยงนี่แบบมันถึงขั้น headshot headshot อะแบบเออเว้ยมันดีอะแบบประมาณเนี้ยแล้วมีการแบบสงสัยเขากลัวไม่ตายมันยิงซ้ำเลยเบิ้ลสองดอก จึ๊กจึ๊กเลยนะครับ อันนี้อาจ spoil นิดหน่อยครับ แต่ไม่เป็นไร ข้อดีข้อต่อไปนะครับ เรื่องนี้จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือว่าหนังนะครับ เอาข้อคิดมาสอดแทรกในเนื้อเรื่องนะครับ ต้องบอกว่าหลายข้อคิดมากๆนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ว่ามีข้อคิดอะไรกันบ้าง ที่ผมจับประเด็นได้นะครับ ข้อคิดแรกนะ ครับ
Different scares people.
ก็คือว่า คนเรานะครับมีความสามารถในตัวนะครับต่างกัน อยู่ที่ว่าเรานะครับจะเรียนรู้ตัวเองได้หรือเปล่าว่าไม่มีใครนะครับด้อยค่าไปกว่าใครเลยนะครับในโลกมนุษย์นี้นะครับ คือว่าคนเราทุกคนมีความสำคัญหมด แล้วก็มีความสามารถกับทุกคนนะครับ และผมนะครับก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ เราอาจจะไม่เก่งเรื่องคณิต แต่เรานะครับอาจจะเก่งเรื่องอื่น คุณอาจจะเก่งว่ายน้ำแต่ผมอาจจะเก่งปีนต้นไม้ คุณอาจจะเก่งเรื่องภาษาไทย แต่ผมอาจจะเก่งเรื่องศิลปะ เพราะฉะนั้นนะครับเรานะครับไม่ควรที่จะดูถูกตัวเอง และที่สำคัญนะครับไม่ดูถูกตัวเองแล้วก็ไม่ควรที่จะดูถูกคนอื่นด้วยนะครับ และข้อคิดอีกข้อนะครับ ผมขอหยิบยกตัวอย่างคำพูดของพระเอกมาเลยนะครับ ฉันต้องทำให้เสร็จ ท่านผู้ชมอาจจะงงนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟังก็คือว่าพระเอกนะครับเขาเป็นเด็กพิเศษนะครับ ซึ่งถ้าได้ทำอะไรแล้วนะครับต้องทำให้เสร็จนะครับ หมายความว่าถ้าได้ตีกรอบทำอะไรทำงานนึงแล้วอะถ้าไม่เสร็จเนี่ยเขาจะกระวนกระวายครับ เขาต้องหาทางที่ต้องทำให้เสร็จให้ได้ครับ เขาจะกระวนกระวายมาก เขาจะพูดอยู่ตลอดเวลาว่าฉันต้องทำให้เสร็จ ฉันต้องทำให้เสร็จ ฉันต้องทำให้เสร็จ ซึ่งเป็นความคิดที่ดีมาก เพราะว่าถ้าเรานะครับไม่ว่าจะทำงานเล็กหรือใหญ่ ถ้าเราทำไม่เสร็จนะครับ แน่นอนเลยครับ ปัญหาก็จะตามมาในภายหลังนะครับสรุปเลยนะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้ได้คะแนนจากผมทั้งหมด เก้าจุดห้า เต็ม สิบ นะครับ ต้องบอกว่าเป็นภาพยนตร์ที่ ถ้าใครชอบหนังที่สืบสวนพร้อมกับฉากแอคชั่นในระดับขั้นเทพแบบมันๆนะครับ แนะนำเลยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเรื่องแนวสืบสวนนะครับ แนะนำเลยเผื่อใจไว้นะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับเพื่อนๆ และนี่ก็คือรีวิวหนังทั้งหมดของผมนะครับ หากเพื่อนๆคนไหนชอบกันนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วย โดยการกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็แชร์วิดีโอให้ผมด้วยนะครับ หากผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับ เพื่อนๆก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ หรืออยากให้ผมปรับปรุงอะไรให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถบอกผมได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ